คนเรียกว่าโลมา นะก็คือเล็บมาตั้งศิลกรรมนักลักโจก็ อันแน่นอน
เกิดมาเป็นคนกับเขาหนึ่ง วันนี้คนบางคนไหนบางคนถึงไม่ยื่นคนได้อย่างเดียวเออ เกิดมาเป็นคนกับเปิ้ลหนึ่งญาติ
เอาหน้าทางพ่อผู้ปกครองนางนั่งหลังนะครับ
การพัฒนาทางจิตใจให้มีคุณภาพตามหลักของพระพุทธศาสนา
เอาหน้าทางพ่อผู้ปกครองนางนั่งหลังนะครับ อ้าวต่อไปผู้ปกครองออกมานั่งด้านข้างนะครับ กายกรรมก็ดี วจีกรรมก็ดี ปุญญาสามินาสามินาอนุโมทิตาภังอนุโมทนีสิกขาปะทังสมาธิยามิ